ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่ทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริงอ้าวทีมคุณอิ๊กครับน้องเบลเล่มาเลย
เชิญค่ะ
เบลเล่ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณจะเลือกทำอาหารให้คุณอิ๊กกินสักจานหนึ่งอย่าไปลบภาพเชฟไปก่อนเอาเอาเรื่องของความรักก่อนนะอยากจะทำอาหารสักเมนูหนึ่งให้คุณอิ๊กทาน
ค่ะ
คุณอยากจะทำอะไรให้เขากินแล้วอาหารที่คุณทำนั้นเนี่ยมันทำเพราะว่ามันหมายความว่ายังไงถ้าเปรียบเป็นความรักระหว่างคุณกับเขาเออ
ค่ะ เบนก็จะเลือกทำอาหารเหนือนะคะมีชื่อว่าแกงแคค่ะพี่อีรู้จักไหมคะ
แกงแค
แกงแคใช้ดอกแคไม่เคยทานครับใส่อะไรบ้าง
แกงแค อ่าก็จะใส่ผักทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแกงแคหมูแกงแคไก่นะคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าแกงแคค่ะ
ฮะ ครับอ๋อแคร์กันใช่
มันก็ take care ใช่แล้วก็
อืม
ต้องใส่ใจลงไปด้วยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะต้องทำเราต้องทำด้วยกันด้วยมันถึงจะออกมาเป็นแกงแคที่สมบูรณ์ค่ะ
อืม
มีครบทุกอย่างในนั้นด้วยนะครับแม่ก็ตอบได้ดีอ้าวเชิญครับ
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ แกงแค
ต่อไปน้องนิวนิว
เชิญค่ะ
น้องนิวนิวเอลเด้ง
เอวเด้ง
ไม่ใช่โอเด้งนะเอลเด้ง
เอวเด้ง
นิวนิวคะคุณอยากจะทำอะไรให้เขากิน
จะทำต้มยำกุ้งให้พี่อีกกินค่ะ
อืม
ต้มยำกุ้ง
เพราะว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่ารักเราจะได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดแซ่บเหมือนต้มยำกุ้งค่ะ
นี่
สองคนสองสไตล์
ใช่เลย
แต่ยังไงก็สีหมดนะอ่ะเชิญครับผม
เอ อ เชิญค่ะ
เอออันนี้ไม่เหมือนกันเลย
เออ
ดูซิว่าคุณอิ๊กเขาจะเลือกคนไหนสิบวินาทีเริ่มครับ เชิญครับคุณอิ๊ก
นี
อ้าวคุณเบลเล่ครับขอบคุณคุณนิวนิวครับขอบคุณมากนะคะ
่ เชิญค่ะ
มา ไปอีกหนึ่งคู่
ดูเขาไซส์เขาพอๆกันนะผมเผมเขาดูคล้ายๆกันด้วยนะ
สาวคุณภาพสุด sexy ของเรานะคะโดนตัดสัมพันธ์ซะได้พี่คิดอะไรอยู่
พี่เขาอาจจะชอบผู้หญิงผมสั้นเขากินอาหารเหนือเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะฝากถึงพี่อิ๊กเนี่ยค่ะที่เขาไม่เลือกเราค่ะ
อาหารเหนือแบบเลี่ยนๆนะคะหนูต้มยำกุ้งเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแซ่บค่ะพี่อิ๊กเลือกผิดคนแล้วอะค่ะ
คนสุดท้ายดีกว่าค่ะของคุณบอยขอเชิญคุณแพรค่ะ คุณแพรคำถามคุณบอยสั้นๆง่ายๆคุณบอยถามว่าถ้าคบกันแล้วหมอดูมาทักคุณว่าคบกับเขาเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณตกต่ำ จะทำยังไงเริ่มค่ะ
ค่ะก็ส่วนตัวแล้วแพรไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องหมอดูอะไรมากมายคือแพรเป็นคนเชื่อว่า we create our own destiny
เราสร้างพรหมลิขิตของเราด้วย
ใช่ในกรณีนี้ก็พี่บอยกับแพรค่ะ สั้นๆ
อ้าว
เชิญค่ะขอบคุณนะคะ อ่ะเชิญคุณนุ่มนิ่มค่ะ โอเคนะนุ่มนิ่มคะถ้าคุณกับคุณบอยคบกันแล้วหมอดูมาทักคุณว่าถ้าคุณคบกับเขาเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณตกต่ำคุณจะทำยังไงเชิญค่ะ
ค่ะนิ่มคิดว่าเรื่องของหมอดูนะคะมันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะซึ่งยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็หากเราสองคนนะคะพี่บอยกับนุ่มนิ่มคบกันแล้วเรารักกันจริงเราก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ไปด้วยกันค่ะ
เชิญค่ะขอบคุณนะคะคุณนุ่มนิ่ม
เอาละคุณบอย สิบวินาทีเริ่มครับ เชิญครับ คุณนุ่มนิ่มครับขอบคุณน้องแพรมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สาวสวยหุ่นสุด firm ของเรานะคะตกรอบจะได้ค่ะเทปนี้เป็นอะไรกันไปหมดแล้วคะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขามองหาอะไรอยู่นะคะยังไงฝากถึงพี่บอยหน่อยค่ะ
พี่บอยทำไมไม่เลือกแพร เสียใจอ่ะอุตส่าห์ออกกำลังกายด้วยกันนะ
เอาล่ะวันนี้ครบแล้วสี่คู่เดทในฝันของเราขอยินดีกับทั้งสี่คู่ครับ หมดเวลาแล้วนะครับผมอย่าลืมมาพบกันนะฮะเวลาเดิมนะครับทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวนะครับที่คุณจะสามารถไม่แน่ครั้งหนึ่งคุณอาจจะได้ไปเดทหรือไปกินข้าวกับศิลปินดาราที่คุณชื่นชอบก็ได้
หนูอยากไปเดทกับชาคริต
และที่สำคัญ และที่สำคัญคุณก็เลือกได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่อันนี้น่ากลัวมาก เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าที่ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และในสัปดาห์นี้เราได้คู่เดทสุดฮอตครบทั้งสี่คู่ คู่แรกคุณตูนได้เดทกับน้องเจนนี่ คุณเต็งหนึ่งไปเดทกับน้องข้าวฟ่าง คุณอิ๊กเลือกเดทกับน้องเบลเล่ และคุณบอยเลือกเดทกับน้องนุ่มนิ่ม บรรยากาศเดทสุดแสนโรแมนติกแบบนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เริ่มกันที่คู่แรก หนุ่มโรแมนติกอย่างหนุ่มตูน ก็จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดชุดใหญ่ให้น้องเจนนี่ บรรยากาศสุดจะดีดีก็แหมหนุ่มทั้งอบอุ่นทั้งบุญทุ่มขนาดนี้ ยังไงก็ happy birthday น้องเจนนี่ด้วยนะครับ มาที่คู่ของหนุ่มเต็งหนึ่ง ได้พาสาวแสนซนอย่างน้องข้าวฟ่าง มาเดทแบบอบอุ่นอบอุ่น ทำเอาสาวข้าวฟ่างอยากทำให้โลกหยุดหมุน เพราะหัวใจมันว้าวุ่น อยากอยู่กับหนุ่มเต็งหนึ่งตลอดไป มาต่อกันที่คู่นี้บอกเลยว่าน่าลุ้น เพราะหนุ่มอิกได้จัดเมนูพิซซ่าสูตรพิเศษ มาเสิร์ฟให้น้องเบลเล่ถึงปาก ทั้งเอาอกเอาใจ น้องเบลเล่ไม่ต้องลำบาก คู่นี้เขาน่ารักมากมากเดทนี้ถ้าให้ลืมคงจะยาก ใช่ไหมล่ะจ๊ะ น้องเบลเล่ ส่วนคู่สุดท้ายก็น่ารักแบบเรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความโรแมนติก สายตาที่จ้องมองน้องนุ่มนิ่มมันดูอ่อนโยนมากไปสักนิด งานนี้หนุ่มบอยนั่งไม่ค่อยติด สงสัยแพ้ทางให้สาวหน้าหวานหน้าหยิกอย่างน้องนุ่มนิ่มซะแล้วล่ะครับ
Have a good dream. H group.